สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็อ๋อมาอยู่กับ BOEING168 ครับผม มามื้อนี้ก็มาอยู่กับเกม ขุมทรัพย์แห่งแอทแท็กครับผม มาอยู่กับสล็อตPG กันเนาะครับเนาะมา ทุนมา2,400ครับผม จัดไปเลย bet 60มาลด bet น้อยเนาะ จะซื้อครับผมสิซื้อ มาเปิดเทอร์โบแล้วก็ จัดเลยบ่ bet 40เลยบ่ จัดแบบโหดๆเลยบ่ เฮ้ย bet 20ดีกว่าว่าเนาะ มาเอาแบบซื้อเที่ยเดียวแล้วก็พอเลยครับผม ซื้อเที่ยเดียวแล้วก็เซาเลยดีบ่เฮ้ยเนาะ จัดไปซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อย 1,000 บาทครับผม 1,000 เท่านั้นเนาะมา10เที่ยมันสิได้จักเท่าใดนี่ เอ้ยเว้าไป เออสวยงามครับผม ไหลเนี่ยไหลเนี่ยวัยรุ่นโอ้ยบ่ไหลวะ โอ้ย เหนียวเกลือบ่นี่เออบ่แม่นเกลือครับผมเออมันผงชูรสเลยครับผม น้ำตาลก็มาครับผมโอ้บักน้ำปลาจักหน่อยเนี่ยเออสวยงามครับผม โอ้ยเอา มีอีกบ่มีอีกบ่โอ้ยบ่โอ้ยอิหยังวะ ลิ้นรัวครับผมถอนไปหลายครับผมโอ้โหดอกนี้ก็1,700ครับผม super mega ไปหนึ่งทีครับผมเปิดหัวมาเป็นจังไดครับผม ไปต่อ ก้อนเขียวโอ้โหบ่แตกบ่แตกพิมพ์เขียวบ่แตกโอ้โหพลาดเลยบาทเทียนี่ไป เอ้ยเว้าบ่อยแท้วัยรุ่นเออสวยงาม ได้บ่ได้บ่10เออสวยงามไว้เกิดเอาเนี่ยเอาเนี่ยมันเป็นจังไดนะหอเออมา เอ้ยเจบ่ลงโอ้ยคันเจลงนี่สวยงามเลยล่ะโอ้ย มาซำนี้ก็ได้อยู่ครับผมบวกมาอีก806เนาะรางวัลเมกาครับผม ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่นี่ เออ2,674ครับผมถือว่าบ่ธรรมดาเนาะก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่เนาะ มา ไปต่อกันเลยครับผม เดี๋ยวพักก่อนให้มันเซาเหนื่อยโอ้บ่พักแล้วครับผม พักดีกว่าครับผมให้มันเศร้าเหนื่อยก่อนเนาะ อย่าวูหวามอย่าวูหวามเฮ็ดงานใหญ่ใจต้องนิ่งจัดไป จัดไป โอ้ยออโต้10เทียกันไปเลยครับผมสูตรใหม่เนาะ สวยงาม เอ้ยเว้าไปเทียเดียวบ่มีไหลครับผมเงียบกริบ เอ้ยเนาะเบาไปวัยรุ่นเบาไป เบาไปวัยรุ่นเบาไป อีกแน่เพียน โอ้ยอันแม่ยิงคนงามโอ้ยบ่แตกเสยเอาได้อยู่เอาแบบนี้ก็ได้ อีเนาะ อีช่องสามบ่มาจบเลยชีวิต เฮ้ยเอากดเองก็ได้ครับผม ออโต้มันหมดไว้เกินเนาะ มาเอาอีก10เทียจัดไป เนาะ เอาบ่ล่ะโอ้โห เออ แนวเกลือบ่ครับเนี่ยแนวเกียบ่ เอ้ยเนาะ เอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสอีกแล้วเอามารุ่นกันเทียนี่แหละครับผมโอ้โห มา อีก10เทียจัดไปไว้รุ่นโอ้ยครั้งแรกก็เว้าไปครั้งที่สองก็ยังเว้าอยู่ ครั้งที่สามก็ยังเว้าอยู่ ครั้งที่สี่ก็ยังเว้าอยู่สิให้กูบ่นี่ บ่ให้มึงสิเข้าหาสมบัติอิหยังนี่ เอ้ยแตกเว้าไปเพียน จีมาดอกนี้ไว้เกิดอีกหนึ่งทีเอาสวยงามครับผม720เอาอีก มีอีกบ่โอ้ยเนาะ รางวัลก่อนตัวไป804 880จัดไป เอ้ยเว้าอีกแล้วเหลืออีก2เทีย เอาเนี้ยเอาเนี้ยเพี้ยนเอาเนี้ยเอ้ยพิมพ์เขียวบ่ลงซองแรกวะ เอายังได้อยู่คิวคิวเพี้ยนคิวเอา เป็นจังไดมันเป็นจังไดเหรอโอ้จบแล้วบ่ไหล หาขวมเอ้ยอีกเทียเดียวเทียสุดท้ายจังได จบแล้วอนาคตที่สวยงามสดใส เอาก็ได้อยู่ 1,400เนาะครับเนาะเอา 1,488เอา สั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะครับผมพอหอมปากหอมคอก็อย่าลืมเนาะBOEING168ครับผม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซาแนวนำเด้อครับเด้อเนาะ พอให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปมื้อนี้ก็เสาร์ที่แปลว่าพอครับผม